ทางเข้าตลาดนะครับ ที่บ้านเทอดไทย ครับตลาดเช้าๆนะครับที่บ้านเทอดไทย สินค้าก็มีมากมาย กับฟักแก้วนะครับ ตลาดบ้านเทอดไทยนะครับมี หลายสิ่งหลายอย่างสปะสปืน
มักชายอ่ะมาซื้ออะ
ยาวเฟ้ย นะ ที่ไม่ได้ไว้ นะครับตลาดเช้าน่าสนใจมากเลย มี หลากหลาย
เต้าหู้นี้หนุ่มมา
เต้าหู้อย่างอ่ะเต้าหู้ขาวอย่าง อันนี้เป็นกังปลาหมูเนี่ย ตลาดที่ บ้านเทอดไทยนะครับกว้างใหญ่ไพศาล มีแถวไอแพดป่ะนะ
มี อันเพื่อนได้อ่ะงวดนี้มันเผาไอโฟนไอแพดไปมันก็ไปถามสตีฟจ็อบส์เอากันแล้วกันนะ
รถเก๋งรถเก๋งเนี่ย อันนี้มีสูตรนะครับ กงเต็กนะครับ มี
บูติกนี่บูติก
iPhone มีนาฬิกา มีเสื้อเชิ้ตนะครับ
มีเสื้อบูติกเนี่ยนะยี่ห้อเนี่ย
นี่ตรงเมืองตรงบ้านเฮา
12 นักษัตริย์
แล้วมันมีตรงไทยใหญ่มี กะ
ช่วงนี้ที่นี่เป็นพื้นที่ไทยใหญ่
ฮะ
อะไรอ่ะ
พิพิธภัณฑ์ขุนส่า
จบข่าว เอาละกาดแค่นี้พอละเห็นบรรยากาศ